อีเวนต์การจำลองยุทธการซีนที่ห้านะครับ เป็นอีเวนต์ที่เรียกได้ว่าหัวร้อนที่สุดในเกมก็ว่าได้ เป็นอีเวนต์ที่จะมาในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมตอนบ่ายสาม คือมาหลังจะเปิดนะครับ โดยอีเวนต์นี้เนี่ยมันรวมความยากหรือด่าน extra ต่างๆของทุกอีเวนต์น่ะ มา ให้เราเล่นกัน มาให้เราปวดหัวเล่นว่าเราจะใช้นักบินคนไหนในการผ่านด่าน เพราะว่าในอีเวนต์เนี้ยเราไม่สามารถใช้นักบินคนเดิมทุกๆด่านได้ หรือก็คือเราไม่สามารถใช้ทีมตัวเต็งของเราอะในการผ่านทุกด่านได้ เราต้องเล่นแต่ทีมที่แบบเราจัดพอจัดทีมได้ อาจจะเล่นทีมแนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่น เล่นทีมภาคี เล่นทีมบริเตเนีย เล่นทีม เอฟ โฟร์ เล่นทีมอะไรก็ว่ากันไปที่เราพอจัดได้นะครับ โดยด่านแรกๆมันจะง่ายครับ แต่ว่าด่านหลังๆมันจะยากเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละ step นั่นเอง ก็คือเราเริ่มต้นจากจุดสตาร์ท แล้วก็มีเป้าหมายแค่ไปถึงจุดเส้นชัยหรือ goal ให้ได้ก็พอนะครับ โดยในแต่ละด่านเนี่ย เมื่อเราผ่านด่านเราจะได้จี้สีดาวครับ ซึ่งเป็นของรางวัล อีเวนต์นี้เราจะไม่ได้เพชรเลยนะ แต่ว่าเราจะได้จี้สีดาวกับกีอัสคอยแฮดนะครับ ก็จะประมาณนี้ โดยมันจะมีนักบินคนหนึ่งที่ ได้สิทธิพิเศษนิดหน่อยนะครับ เพราะว่านักบินที่ไปอัพหน้าตู้ในอีเวนต์เนี่ย มันจะได้สิทธิ์ในการเล่นทุกด่านได้ครับ นั่นก็คือคุณคาริสกาฟิลนะครับ คุณคาริสกาฟิลเนี่ยเป็นแม่บุญธรรมของตัวเอกนะ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ตามแต่อนิเมะซีรีส์จะไม่รู้จักหรอก แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ตามเนื้อเรื่องใน channel ผมจะรู้จักกันทุกคนเลยนะครับ เพราะถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง มีบทบาทสำคัญเลยแหละ เออ เพราะว่าเป็นคนที่ชุบเลี้ยงให้ตัวมาริโอเป็นผู้เป็นคนได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ถ้าไม่มีเธอคนนี้เนี่ยมาริโออาจจะใจสลายไปนานแล้ว และอาจจะไม่มีวันเป็นตัวเอกได้นะครับ โอเค โดยคุณคาริสกาฟิลเนี่ย ก็จะ มาเป็นตัวกาชาในวันที่ สิบแปด เนี่ยแหละ เออ ที่พูดถึงนะครับ โดยจะมีสองเวอร์ชันด้วยกัน ก็คือมีภาพความทรงจำของตัวเอกชายมาริโอนะครับ แล้วก็มีภาพความทรงจำของตัวเอกหญิงมายะนะครับ ซึ่งภาพในแต่ละรูปในโลกแห่งซีเนี่ย มันเป็นภาพในความทรงจำหรืออีเวนท์ที่ผ่านมานะครับ หมายถึง cutscene ต่างๆเนี่ย มันเป็นภาพใน cutscene ต่างๆของเกมนั่นแหละ โผล่ทุกเนื้อเรื่องที่เคยดูมานะครับ อาจจะมีบางภาคที่เราไม่เคยเห็นอย่างเช่น ฉากที่คุณคาริสทำอาหารเนี่ย น่าจะเป็นฉากตอน ตอนในอดีตปะ เพราะว่าคุณคาริสในอดีตเนี่ยมันไม่ได้ไว้ทรงผมนี้ไง เดี๋ยวเราค่อยมาถกเถียงใน part หน้าแล้วกันเนาะ ในในสรุปอีเวนต์เนี่ยมันก็จะมีเพียงเท่านี้แหละก็คือมีตัวอีเวนต์ให้เราปวดหัวเล่น ยี่สิบ ดาบนะครับ แล้วก็มีตู้กาชาที่เป็นคุณคาริสกาฟิลสีดาว เป็นตัวบิชอปไทนะครับ เป็นนักบินสายฮิวนะ แต่ว่า ไม่ต้องเป็นห่วงไปว่าจะเป็นตัว limit พอหมดช่วงไปแล้วจะลงตู้ถาวร มีโอกาสหลุด rate ทุกตู้ ต่อจากนั้นเองนะครับ ต่อไปนี้ไปอ่ะมันจะมีโอกาสหลุด rate ทุกตู้ คือถ้าจะมาก็มา แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้จริง คุณก็ต้องสุ่มช่วง pick up มานั่นแหละ ซึ่งถามว่าผมอยากได้ไหมผมก็อยากได้นะ แต่ เราก็ต้องไปลุ้นในอนาคตเอา เพราะว่า เพชรเนื้อเรื่องสำคัญกว่าตอนเนี้ย ก็คือตู้เนื้อเรื่องมันสำคัญกว่า แล้วเพชรเราหมดไปกับตู้อีเวนต์ไปแล้ว <laughs> ตู้ limit เนาะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ